แห้งเลยนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับนี่ TFR คันนี้นะครับไม่ไอ รุ่นประหยัดน้ำมันนะครับมังกรทองคันนี้ประหยัดน้ำมัน น้ำไม่ดันควันไม่ดำด้วยนะครับนี่โอ้แจ๋วเลย นะครับ FC ส้มแบ้ทุกท่านนะครับวันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนอนะครับคันนี้เข้ามาใหม่นะครับเก็บงานเก็บสีเก็บช่วงล่างเพิ่งเสร็จนะครับเป็น ISUZU TFR นะครับ ISUZU TFR คันนี้จดทะเบียนปี 36 คันนี้สีสวยสีเทานะครับได้พวงมาลัย power ได้แอร์เย็น นะครับแอร์มีลมออกมานะครับแต่ว่าพวงมาลัย power นะครับ สวยนะครับคันนี้ TFR คันนี้นะครับเก็บสีเก็บช่วงล่างมาให้ใหม่สวยงามพร้อมใช้งานเลยเปิดราคาอยู่ที่ 89,000 บาท 89,000 บาทเด้อนะครับ ไฟตาใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะนี่ไฟตาใหม่นะครับทั้งสองด้านไอ้ตัวนี้ตัวเก่าเนาะ ตัวนี้น่าจะเก่ามีรอยร้าวๆหน่อยนิดหน่อยนะครับ แต่โอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะครับป้ายทะเบียนผอพึ่งกอไก่7269สกลนครนะครับ โลโก้อีซูซุเห็นเด่นชัดนะครับนี่คันนี้สีสวยนะครับ 89,000 บาทนะครับวิ่งทางไกลสบาย นะครับ สีเทาได้ล้อแม็กนะครับล้อเป็นล้อเชฟนะครับนี่ ล้อแม็กของเชฟนะครับTFR ภาษี มันบังไว้ต้องไปดูด้านในนะครับ ประตูไม่ช้ำเลยนะครับประตูสวยๆนะครับนี่ นะครับ สวยงามฟิล์มติดมาให้ใหม่นะครับ ฟิล์มติดมาแล้วนะครับ ป้ายภาษีปี68หมดวันที่12กุมภาพันธ์ปี68ภาษีไม่ขาดนะครับเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับคันนี้เครื่องยนต์ 2.5 เชื้อเพลิงดีเซล เล่มตรงปกเด้อ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับนี่เบาะไม่ขาดหุ้มมาใหม่นะครับ เบาะหุ้มมาใหม่ ด้านหลังก็เบาะเดิมนะครับนี่ ของเดิมนะครับ TFR คันนี้สวยงามนะครับใครที่อยากจะได้รถเก่า วิ่งเข้าไร่เข้าสวนนะครับไปไว้ใช้งานเนาะนะครับ ราคาหลักหมื่น 89,000 บาทนะครับ สวยงามนะครับคันนี้ TFR นะครับ มีกระบะ liner ให้ด้วยนะครับกระบะเจาะรูมาแล้วนะครับเคยใส่คอกมาเด้อ นะครับ สวยงามนะครับนี่ยางดีสี่เส้นนะครับวิ่งทางไกลสบาย นะครับสวยงามไฟท้ายเดิมทั้งสองด้านนะครับ สีไม่มีตำหนิเลยล่ะสีสวยเลยล่ะ นะครับไม่มีกันชนท้ายให้นะครับ เปิดดูฝาท้ายกันหน่อย นะครับ พื้นกระบะไม่ผุเด้อนะครับนี่ กระบะสวยๆนะครับ พื้นกระบะไม่ผุ ร่องกระบะก็โอเคอยู่นะครับ ใครที่อยากจะได้ ISUZU TFR นะครับ ต้องได้ดันเข้าหน่อยนะครับ ดูช่วงล่างกันหน่อยนะครับ คันนี้ไม่มียางอะไหล่ให้นะครับโช้คดีแหนบดีนะครับนี่พื้นกระบะไม่ผุเลย นะครับ เราเก็บสีให้ถึงช่วงล่างกันเลยนะครับนี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คชัดทรงชัดสีเรา สาดสีเข้าไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็โอเคนะครับนี่สวยงาม นะครับสีสวยๆฉ่ำๆเงาๆเพราะว่าทำมาให้ใหม่ 89,000 บาท 0800137208 เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะพี่น้องเอ๋ยนะครับ ประตูโอเคนะครับไม่ช้ำใช้ได้นะครับเบาะโอเคสวยงาม ที่คาด นี่ก็ใช้ได้นะครับอย่างที่คาด เข็มขัดนิรภัย นะครับเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 467,600 กิโลนะครับเกียร์ธรรมดา นะครับเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับ เบรกมือใช้ได้นะครับ เอาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ นี่ตอนเช้านะครับสตาร์ทตอนเช้านะครับ เราจะสตาร์ทติดง่ายดูกันหน่อยนะครับ ทีเดียวติดเลยครับนี่นะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย แอร์มีลมออกมาเด้อนะครับแอร์มีลมออกมานะครับ แอร์ใช้ได้อยู่มีลมออกมานะครับ เราไปปั้นเติมน้ำยาแอร์เข้าไปก็เย็นเลย ส่วนระบบไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะครับใช้ได้หมดนะครับ แต่ใช้ได้นะครับแต่ใช้ได้นะครับ พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับนี่ นะครับ ใช้ได้หมด เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับห้องเครื่องของ TFR คันนี้นะครับเป็นมังกรทองเด้อนะครับรุ่นมังกรทอง เครื่อง 2.5 นะครับเชื้อเพลิงดีเซล เพจจากโรงงานอยู่ครบทุกแผ่นนะครับฝากระโปรงเดิมของรถเลย นะครับนี่เพจติดมากับรถนะครับ ของเดิมคานหน้าเดิมนะครับนี่เพจอยู่ครบนะครับคานหน้าเดิม แก้มซ้ายแก้มขวาเดิม นะครับแบตเตอรี่โอเคไฟยังแรง นะครับคอมแอร์ใช้ได้นะครับแอร์ใช้ได้เราไปใส่น้ำยาปั้นเอาสักหน่อยใช้ได้เลยนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับนี่ TFR คันนี้นะครับไม่ไอ รุ่นประหยัดน้ำมันนะครับมังกรทองคันนี้ประหยัดน้ำมัน น้ำไม่ดันควันไม่ดำด้วยนะครับนี่โอ้แจ๋วเลย นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ดำสวยงามวิ่งทางไกลสบายเลยคันนี้ นะครับ 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาท พร้อมใช้งาน สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ TFR คันนี้นะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 89,000 บาท 89,000 บาทนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ รถจอดอยู่จังหวัดสกลนครนะครับ เบอร์โทร 0800137208 โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ว่ารถยังอยู่ไหมราคา 89,000 บาทนะครับ ส่วนใครที่อยากจะได้รถอะไรยี่ห้ออะไรก็ทักเข้ามาได้โทรเข้ามาสอบถามกันได้เดี๋ยวผมหารถให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ส้มแบ้ขอลาไปก่อนเด้อนะครับ สวัสดีครับ